น้ำนองเนาะทุกคน สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวซำเหนือ Channel มื้อนี้แปลกๆเลยเห็นแม่พุทธขับรถมาส่งนี่คือน้องตุ๊กสิไปกินดองหมู่เนาะอยู่เชียงขวางเนาะแล้วก็น้องตุ๊กก็เลยสิโหลดไปเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่เชียงขวางเลยเนาะเพื่อเดี๋ยวไปเที่ยวต่างประเทศแล้วซั่นจ้า <laughs> ดีแม่พุทธก็กำลังไปส่งฝนก็ตกแด้ ฝนก็ตกได้เนาะทุกคน นี่นะ แต่บ่ฮู้ว่าสิทันรถบ่เพราะว่า เกียมเครื่องอีหยังแล้วคือรถออก8 โมงมาเบิ่งโมง8 โมงแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวนี้ กำลังไปเลยฝนก็ตกเนาะทุกคนเนาะ กำลังขึ้นคิวรถ เย้ทุกคนขึ้นมา คิวรถแล้วเด้อ ฮอดแล้วเด้อแต่บ่ฮู้ว่ารถสิออกปะเฮาแล้วบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเนาะ แต่ ขี่เขานี่เลยก็ได้อ่ะ มาเด้อพี่ อื่น จะ จอดรถไปเชียงขวางกันเลย อ๋อ ทิมไปกระเดือ
เอาอันน่ะ
โอ้สงสัยคืนขั้นนี้แล้วแหละ
คนสวรรค์
ไปโพนสวรรค์ ขอไปฟรีไปเลยวะ มีบนนั่งบ่เนาะ นี่กำลังจะออกรถแล้วเด้อทุกคน มาเกือบบ่ทัน มาเกือบบ่ทันแลนซื้อปีเนาะทุกคน เกือบสิบ่ได้ไปดอกนำรถคันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ ระหว่างทางเลยเด้อทุกคนบ่ฮู้ว่าเฮาสิเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบ่ได้กินข้าวเช้า ตุ๊กน่าจะเมารถเด้อ น่าจะเมารถ แฮงเนาะเพราะบ่ได้กินข้าวเช้าเลย นี่ไอ้เนาะ เขานั่งทางหน้าบ่ได้วะ
หน้าจ้องเลือดแม่เหรอ
เมารถดอก ขายแนวร้อยเหรอเนี่ยขายสลี
โอ้ น้ำคงมาตื้มฟังไหนเบิ้งไอ้
เออสิออกได้ดอกเข้าเลยเนาะ
เอาสลีบ่เอง เอาสลีแบงซอยดอก
ขายเท่าเดิมสลีนะ
เอามาคนสองของมา
สุกแหละ สุกแหละ
ไปทางนั้นเนี่ยเอามาไม่สองอันน่ะ เอามาทางนี้เนี่ยเอามาทางนี้มาไม่สองอัน เป็นไรสลีมาเถอะเลย
อันหนึ่ง5,000
เอามามัน
เอามาแตงบ่ทง5,000
ใส่ของ
เอาบ่ทง5,000แตงกวา
อ่อนว่านนอได้ท่าเนี่ย
ทง 5,000
มาแม่หนึ่ง
เดี๋ยวเราไป
เอามาแตงบ่แม่เปลี่ยนเรา เอาตื้อมาแตงกวาน่ะ พันเดียวหนึ่ง
เอามาตั้งลายเด้อบ่ เอามาตั้งลายเด้อบ่ทง10,000
แม่ลาซาลีนะ
ยาวดี
เลย เอามาตั้งลายเด้อบ่ทง10,000
เอ็มเอามาเตะ
เอาบ่ได้เด้อบ่
เอาแล้ว เนี่ยสาวสาว
เอฟศูนย์เด้อเด้อ
สองอัน
เอาตื้มบ่มาแตงบ่
ตรงนึง10,000น่ะ
เอามันหนึ่งเอ่ยนะ
5,000ก็ได้มั้ยน่ะ
บ่ได้ SOA ละ5 หน่วย
แม่น่ะแม่นี่ก็ยังได้5,000เนาะนี่เจนเด้อ
โน่สองมี3หน่วยอันนี้ละ5หน่วย เอามักแตงลาย
เอาบ่มักแตงลายหนา3หน่วย10บาท อยากมา
อันนี้ความเออะ
รวยกี่หวานบ่ล่ะ
หวานแท้
เอาบ่
นี่อันนี้ก็คือนี่
คือเขาหอน อ่ะเติมหน่อยนึงแม่นี่น่ะ
นั่นนี่เอนี่
แม่อันนี้แม่หาหน่วยอ่ะ
ตื้มไอ้นึงอ่ะ
แต่นานอัน
เออเอาไหม
นี่นะ
โอ้ยน้องงามบ่
ในจิตื้มหน่อยนึงในคันเจ้าแม่จ้อยมันเกี้ยแย่นี่มวยมาดูกี่ไป
เออ เอามาเติมหน่อยนึงแม่นี่น่ะ ก็เอามาเติมหน่อยนึงแม่นี่
ไว้ไว้ไว้
ไอ้สลิมกี่ไม่หรอสลิมนะ
ย่างโอ้
บอกเอามาหน่อยนึง
อยู่บักแตง เอ็มเอาอาซาลีเบิ่งเขาป้องกันไหม
5,000
เออลม มาบ้าน
เออบนนาง
นั่งสลากพุ่นน่ะ
ตลาดแคมทางเอานี่เนาะทุกคนเขาขายอันมักแตงขายมักกล้วยแล้วก็ขายอัน นอร้อยเนาะนี่เนาะช่วงนี้นะนอร้อยถ้าเป็นช่วงหน้านอคมก็จะมีนะนอคมเด้อ
ไป ไม่แหละ เออมอไซค์ฮู้มือ
เออ
ก็ดีเด้สาวพันเออะ
เอาไหม เอาตึมใช่ไหม
อันนี้แม่ความหาย
20,000
อืม
อันนี้ในงามอ่ะ
สาวพันเอ
เออ อันนี้ความหายนี่
เอาบ่
เอาลง
เป็นเท่าไหร่
ฮะตลาดแคมทาง
ไปเมื่อมัน
ไป นี่ตลาดเลยเรียน ไปเดินทางต่อเนาะทุกคน อันนี้บานอ่ะโดย
อันนี้น่ะซ้ำยาก็เห็น
สามแยกก็หิ่งเนาะ สามแยกก็หิ่งเนาะทุกคน ออกจากซำเหนือไปหอดเชียงขวางเลยกับประมาณ250กิโลเมตรเด้อทุกคน ขี่รถจักรก็ได้เนาะ ไปออกเดินทางต่อ ก็ได้สาลี่ไปกินเนาะทุกคนเนาะ
ต้องดื่มมันนี่ ต้องดื่มมัน
แท้โอ้
สรุปไปเป็นคนยังน้อยอยู่
มีขายมักแตงขายมัก
จ้อยไว้สินั่น
เขือ นี่คือสามอย่างก็เฮงเลยทุกคน แตง
เรียกอะไรสิ
ไปเดินทางต่อ ทะเลหมอกความงามทุกคนเนี่ยนี่หอน้ำเนินแล้วเด้อพักกินข้าวนอน
เดี๋ยวสุด
ได้สลีก็กินสลีมาตามทางเนาะหิวข้าวเองเนาะ คันนี้เดินรถที่เฮาไป ก็เชียงขวาง
ค่ะแล้วน้อยนะ
ว่าไป
นี่ทุกคนน้องตุกะได้ลงรถมาแล้วก็สอบกินข้าวกินน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องทาแล้วก็เดินทางต่อเนาะทุกคนเดี๋ยวน้องตุ๊กเขากินข้าวกันเด้อ มาเด้อกินข้าวกันเด้อกินเฟอ นี่คืออยู่น้ำเนินเนาะ
จะเปล่าเนี่ย
ทุกคนนี่น้องตุ๊กก็กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะเด้อกำลังจะขึ้นรถอีกเนาะทุกคนเนาะนี่แต่ว่าจะเฮอเบิ่งตัวนี้ก่อน มีไปเด้อจ้า ออกไปเชียงขวางลูกน้ำเนินนี่ออกไปเชียงขวางกับประมาณหอย40เด้อหอย40
ฉันแต่กล้วย
มาก็เป็นนี่มันจะไกลว่าเนาะ
น้ำที่ท่วมบ่นี่น้ำขึ้นแค่ขึ้นมา
ความแพ้อ่ะ
เนิน ออกเดินทางแล้วเด้อทุกคนเด้อ บรรยากาศในการเดินทาง คนหลายขนาด ไปเลย อีกหอย44กิโลฮอดเชียงขวางแล้วเด้อทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ขี่รถมาเกิดที่เขาเชียงขวางแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า รถเปนั่นเองทุกคนได้เปลี่ยนตีนรถเนาะทุกคนเนาะ นี่ไง แต่วิวแถวนี้โคตรงามเลยทุกคน อยู่ระหว่างทางเนาะ รถมันตีนมันเพเนาะทุกคนเนาะคือจีเยื่อนบ่ฮอดเชียงขวางเราก็ต้องได้เปลี่ยนก่อนเนาะ ไปเบิ่งเราเปลี่ยนเลย เพราะสิรถทึนย้อนอันเปลี่ยนที่รถนี่แล้วเนาะ
เอ้ย บ่เด็กเปลี่ยนอยู่แล้ว
แล้วเราก็จะเปลี่ยนแต่ว่ามันเรียกว่าว่าคันไม้เนาะ
พี่ว่าขาดไม้มัน
เปลี่ยนอยู่แล้ว
มันเยื่อนบ่ได้แล้ว มันเป
พอเปลี่ยนเราจะได้ไปเดินทางไกลเนี่ยไปที่นี่ไปปักเซ่เนี่ย
อืม ไปเดี๋ยวปักเซ
ก็เหมาไป
เขามาไปปักเซ
10 มือ
อ๋อ คันเมานี่เฮ็ดได้เด้อ รายเป็นมือ
ได้เป็นหมื่น
มือหนึงเท่าไหร่
1,800,000
มือหนึ่งล้านแปดโอ้แพงอยู่เลยเนาะ
เสือหินใช่ไหม
มันไม่เห็นเอ้ย
อืม
เปลี่ยนเลย
ก็
เปลี่ยนเลยได้
เออ
เอาตัวนี้ไว้ให้เข้ามากันนะ
เปลี่ยนก็ดี
เปลี่ยนก็ดี
ทิมอันนี้
สองหินไม่เจอซ้ำ
เข้ามากันทิมเลยนี่ ไปฮอดหันเซี่ยวเหรอเซี่ยวเปลี่ยนให้
ทุกคน อีกจังหน่อยหอดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนที่
หอดแถวเด้อบ่หูอยู่กลางป่ากลางภู
ก่ายหนองโอน
ใกล้หนองโอน
อืม
แล้วนึงก็หอดแล้วเนาะ
อย่างรถก่อน
จื้อได้ว่าอันเคยกินอันข้าวอยู่อีเทิงภูอัน แล้วนึงก็หอนเมืองคำ
แม่น
ลูกหนับไปเชียงขวางแต่ละเทือเลยนะ เจ็บประสบการณ์ รถเป้ตลอด
โชคบ่ดีเนาะ
ตีนมันหายอย่างนี้
มาฮอนนั้นสักว่าเป็นมือแล้ว
หัวแตก
แต่ว่าต่อไปนี่อะไร
นี่ทุกคนแล้วล่ะเด้อวันนี้สิได้เดินทางต่อแล้ววันนี้ไปขึ้นตามคิวขึ้นตามคิว เดี๋ยวนี้กี่โมงเหรอ
ยาม
ป้าเดี๋ยวนี้2 โมงแล้ว
4-5 โมงเห็นเขาจังสิฮอดเนาะ
แสดงว่าขี่รถเกือบเปิดมือเลยเนาะเอ็มเนาะ ทุกคนเดี๋ยวนี้เราก็มาหอดเชียงขวางแล้วเด้อเดี๋ยวนี้เราก็ไปสอกบ้านนอนกันเนาะก่อนอื่นหมด เพราะว่านี่ก็ เชียงขวางก็ใกล้ไปใกล้มาหลายหออยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่า ตัวเมืองนี่เป็นอะไรเนาะเพราะว่ามีแต่ใกล้เลยทุกคนตอนสวยบ่เคยเห็นนะเขือ กลายไปเวียงจันทน์เลยเนาะส่วนนี้คือตั้งเชื่อมาเชียงขวางโดยตรงเนาะ อันแถวนี้แถวเด้อไอ้
ไฟแดงป่ะ
ไฟแดงเหรอ เลาะทุกคนเดี๋ยวนี้ได้ห้องพักแล้วเด้อเดี๋ยวนี้อยู่ห้องพักคือห้องแฮมเจนนิดาเนาะทุกคนเนาะได้เบอร์ห้อง207คืนละ100,000กีบเนาะทุกคนกับประมาณคืนหนึ่ง200บาทเนาะทุกคน200บาทเดี๋ยวเราไปเบิ่งห้องกันเลยเนาะคือสถานที่หรือว่าเฮือนพักนี่กะค่อนข้างคักอยู่เด้อทุกคนดีอยู่เนาะแต่ว่าเราไปเบิ่งห้องกันทางตุกยังบ่ฮู้เทื่อว่าจะเป็นยังไงคืนหนึ่ง100,000กีบเราจะมาประมาณน่าจะอยู่4มื้อ5มื้อเนาะ207 207วิวบรรยากาศโคตรงามเลยทุกคนฝนตกแล้วก็เปียกเลยเนาะโอ้ยเดี๋ยวห้องสุดท้ายเลยทุกคนเดี๋ยวมาเปิดห้องกันเลยเดี๋ยวเอาห้องนี่เลยเนาะ207ไปดูซิห้องเป็นยังไงโอเคอยู่เด้อทุกคนงามอยู่เอาคีย์การ์ดเสียบเข้าไปโอเคห้องโอเคอยู่เนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็จะมีกาแฟมีหลายอย่างเนาะมีน้ำดื่มนี่ห้องน้ำสะอาดดีอยู่เนาะทุกคนทุกคนมื้อนี้น้องตุ๊กอะแบบสุกละหุกขนาดเนาะคือมาขึ้นรถก็เกือบบ่ทันล่ะเวลาลงรถก็อันนั้นเนาะก็กายเนาะทุกคนเนาะกายไปลงก็พูนกาคิวรถพูนเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า <laughs> ได้จ้างรถคืนมาอีก50,000เนาะทุกคนโอ้ยเป็น200,000ปลายแล้วน้องตุ๊กบ่ฮู้น้องตุ๊กบ่ฮู้นั่นเองเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กบ่เคยมาจักเทื่อน้องตุ๊กบ่เคยมาจักเทื่อแล้วน้องตุ๊กก็เลยบ่ฮู้ว่าจะไปเส้นทางเด้อแล้วก็สิลงบ่อนเด้อเนาะทุกคนและนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกแล้วเราก็จึงมีครั้งต่อไปเนาะน้องตุ๊กก็ได้เจอฝรั่งได้เจอคนต่างประเทศหั้นนะก็ถามน้องตุ๊กล่ะพอดีน้องตุ๊กก็ เลยบอกทางให้เพิ่นไปเนาะทุกคน แล้วก็ได้ช่วยเหลือเพิ่นหน่อยนึง แต่ว่าน้องตุ๊กก็อยากเว้าภาษาอังกฤษนำอยู่แต่น้องตุ๊กบ่ฮู้เว้า <laughs> น้องตุ๊กก็เลยได้เพียงแต่ใส่โทรศัพท์เนาะใส่โทรศัพท์ แต่ว่านี่น้องตุ๊กเดินทางมาเมื่อยหลายเนาะฝนก็อันนั้นแดเดี๋ยวน้องตุ๊กสิออกไปหาสระผมหาสระหยังหาของอยู่ของกินเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้ได้ห้องพักแล้ว เดี๋ยวอีกแป๊บเฮาอันนั้นเนาะเฮามาซอกของอยู่ของกิน ส่วนนี้น้องตุ๊กขอพักผ่อนแล้วก็โทรหาหมู่ก่อนเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิได้ไปดองหมู่บ่แล้วเอิ้นหมู่อยู่ทางเด้อแล้วก็นี่น้องตุ๊กสิไปเฮ็ดพาสปอร์ตน้องตุ๊กสิไปทางเด้อสิไปแบบเด้อน้องตุ๊กก็ยังบ่ทันรู้เลยเนาะทุกคนเนาะนี่ <laughs> ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย